Hello everybody สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher ฝ้ายนะคะ คุณครูฝ้ายนะคะ วันนี้ครูฝ้ายจะมาสอนในใบงานเรื่อง number number ก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนใบงานเรื่องตัวเลขและฝึกออกเสียงตัวเลขกันค่ะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนออกเสียงตัวเลขนะคะ ทบทวนนะคะ one two three four five six seven eight nine ten อีกรอบนะคะ อ่า pronounce after me ค่ะ ออกเสียงตามครูค่ะ one two three four five six seven eight nine ten โอเคค่ะ เราออกเสียงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาพูดจังหวะ อ่า จังหวะตัวเลขกันนะคะ one two three four five six seven eight nine ten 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 อีกรอบนะคะ one two three four five six seven eight nine ten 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 โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำใบงานเลยนะคะ เขาบอกว่า practice drawings and color ให้นักเรียนฝึกวาดรูปนะคะ ระบายสีแล้วก็ออกเสียงคำศัพท์นะคะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ออกเสียงค่ะ four dogs four dogs four แปลว่าอะไรคะ เรามาทบทวนค่ะ one two three four four เป็นเท่าไหร่คะสี่นะคะ four แปลว่าสี่ four dogs dogs แปลว่าสุนัขรวมกันเป็นสุนัขสี่ตัว ทีนี้นักเรียนก็ draw it ก็คือวาดรูปสุนัขสี่ตัวค่ะ อ่าวาดไปนะคะ สุนัขสี่ตัวนะคะ อ่าครูฝ้ายอาจจะวาดไม่เหมือนนะคะ นักเรียน อ่า ทุกคนมีจินตนาการนะคะ อ่า วาดยังไงก็ได้ให้เหมือนสุนัขนะคะ แล้วแต่เราจินตนาการนะคะ อ่า สุนัขสี่ตัว อ่า วาดไป วาดนะคะ อืม แล้วก็วาดสุนัขให้ครบสี่ตัวนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ เรามาฝึกนับนะคะ one two three four อ่ะ ครบแล้วนะคะ ออกเสียงค่ะ Pronounce after me four dogs four dogs ต่อไปค่ะ ข้อสองนะคะ เรามาดูที่ครูฝ้ายวงกลมนะคะ มาดูคำสั่งนะคะ three cats three cats เดี๋ยวเรามานับค่ะ one two three อ่ะ หยุดค่ะ three แปลว่าเท่าไหร่คะสาม three cats ก็คือ แมวสามตัวเพราะ cat แปลว่าแมว แมวสามตัวนะคะ แมวสามตัว นักเรียนก็วาดแมวนะคะจำนวนสามตัว อ่าวาดนะคะ แมวมีหนวด หางนะคะ ทุกคนออกแบบแมวเป็นของตัวเองเลยนะคะ น่ารักหมดนะคะ ทุกคนออกแบบแมวได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมานับกันนะคะ one two three เห็นไหมคะ ครบค่ะ three cats pronounce after me ค่ะ three cats แปลว่าแมวสามตัวค่ะ ต่อไปนะคะ หน้าต่อไปนะคะ เขาบอกว่า answer the question answer the question ก็คือการตอบคำถามค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขามีรอยปะให้เรานะคะ เดี๋ยวเราเขียนทับไปเลยนะคะ ข้อหนึ่งถามว่า how many dogs นักเรียน pronounce after me ค่ะ how many dogs how many แปลว่าเท่าไหร่นะคะ how many แปลว่าเท่าไหร่ dog แปลว่าสุนัขทำไม dog ถึงเติม s เพราะว่าเป็นการบ่งบอกว่าสุนัขหลายตัว มีสุนัขจำนวนเท่าไหร่นะคะ มีสุนัขจำนวนเท่าไหร่ how many dogs เขาตอบว่า they are ฝ้ายเขียน R R มี R ตัว A มีสองแบบนะคะ จะเขียนแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ครูฝ้ายเขียนแบบที่สองนะคะ อ่า แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่ครูฝ้ายเขียนแบบที่สองนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะ three dogs ใส่จุดนะคะ นักเรียนนะคะ ต้องใส่จุด full stop เขาเรียก full stop เป็นการบ่งบอกว่าจบประโยคค่ะ นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านออกเสียง sentence กันนะคะ โอเค pronounce after me they are three dogs they are three dogs แปลว่าพวกมันก็คือพวกมันเป็นหมาจำนวน เป็นสุนัขจำนวนสามตัวค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ โอเค pronounce after me how many bees how many bees how many แปลว่าเท่าไร bees เติม s แสดงว่าหลายตัวนะคะ bees แปลว่าผึ้ง มีผึ้งจำนวนเท่าไหร่คะ เรานับกันนะคะ one two อ่ะ มีสองตัวเราก็เขียนนะคะ they are two bees เห็นไหมคะ เอาประโยค เอาคำศัพท์ข้างหลังมาเขียนต่อท้ายค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาฝึกนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงประโยคอีกรอบนึงค่ะ โอเค pronounce the sentence after me they are two bees แปลว่ามีผึ้งพวกมันคือผึ้งจำนวนสองตัวค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามานับหมาทบทวนอีกรอบค่ะ one two three three dogs อ่าเราดูผึ้งนะคะ ดู one two two bees bees bee แปลว่าผึ้งนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสามนะคะ เรามาดูกันค่ะคำถามนะคะ อ่า pronounce the sentence after me. How many ducks? How many ducks? How many แปลว่าเท่าไหร่ duck แปลว่า เป็ด หลายตัว นี่นะคะเติม s มีเป็ดจำนวนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามานับกันนะคะ one two three four five six six นะคะ ก็คือมีจำนวน หก ตัวนะคะ เราก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ They แปลว่าพวกมันนะคะ They are six ตัว s นะคะนักเรียนนะก็เขียนอีกรอบนึง s นะคะ They are six ducks เติม s ด้วยนะคะ เห็นไหมคะครูเอาคำศัพท์คำหลังมาเขียน They are six ducks อ่ะเดี๋ยวลืมใส่จุด full stop ด้วยนะคะ อ่ะไฟใส่จุดก่อนนะคะ They are six ducks ก็คือมีเป็ดจำนวน พวกมันคือเป็ดจำจำนวน หก ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคนะคะ อีกรอบค่ะ They are six ducks. They are six ducks. พวกมันคือเป็ดจำนวน หก ตัว ต่อไปค่ะ เรามาดูคำถามนะคะ อ่า pronounce the sentence after me. How many frogs? How many frogs? อ่ะ how many แปลว่าเท่าไหร่ frogs แปลว่ากบ เติม s แสดงว่ากบหลายตัว มีกบจำนวนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามานับค่ะ one two three four five five คือ ห้า ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนค่ะ They are five frogs เติม s ด้วยนะคะ เอาคำศัพท์ข้างบนมาเขียนค่ะ ใส่จุด full stop ด้วยนะคะ ใส่ full stop ค่ะ They are five frogs นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามา pronounce the sentence after me. They are five frogs ออกเสียง s ด้วยนะคะ อีกรอบค่ะ They are five frogs มีกบ พวกมันคือกบทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำถามนะคะ How many fish? How many fish? How many แปลว่าเท่าไหร่ Fish แปลว่า ปลา มีปลาจำนวนเท่าไหร่ เรามานับค่ะ one two three four five six seven มีเจ็ดตัวค่ะ เขียนเขียนประโยคค่ะ They are seven fish เติม es นะคะ เติม es ด้วยนะคะ มีจำนวนหลายตัวนะคะ ในกรณีนี้เติม es ทำไมไม่เติม s เพราะว่า s s h e s x o z นะคะ จะต้องต่อท้ายด้วย es นะคะ จะต้องเติม es นะคะ เป็นการบ่งบอกว่ามันมีมากกว่า หนึ่ง ตัวนะคะ ทีนี้เรามาฝึกอ่านประโยคนะคะ Pronounce the sentence after me. They are seven fish. They are seven fish. ใส่จุด full stop ด้วยนะคะ เป็นการบ่งบอกว่าจบประโยคแล้วค่ะ อ่า มีพวกมันคือ ปลาทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ ปลาจำนวน ห้า ตัวค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ เรามาดูคำถามค่ะ How many cats? How many cats? How many แปลว่า เท่าไหร่ Cat แปลว่า แมว มีแมวจำนวนเท่าไหร่นะคะ เรามานับค่ะ one two three four อ่ะ แล้วมาเขียนประโยคนะคะ มีทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ They are four cats เติม s ด้วยนะคะ หลายบ่งบอกว่าหลายตัวแล้วใส่จุด full stop นะคะ อ่ะ ใส่จุด full stop นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมา pronounce the sentence after me. They are four cats. ออกเสียง s ค่ะ They are four cats. อ่า พวกมันคือแมวจำนวน สี่ ตัวค่ะ ใบงานนะคะ ในเรื่องของตัวเลขก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกทำใบงานนะคะ แล้วก็ฝึกออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ แล้วก็ทำใบงานให้เสร็จนะคะ นักเรียน โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.